เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่สิบสอง นางกำนันมองเธอด้วยสีหน้างุนงง เมื่อถามย้ำอีกครั้งถึงพยักหน้ากล่าวว่าแท้จริงแล้วไม่เจ็บ เพียงแค่ตกใจ มู่อิงซีพยักหน้ามองไปทางเย่ซินหลาน เธอใช้วิธีเดิมกดลงไปในตำแหน่งเดียวกันกับนางกำนัน กลับพบว่าเย่ซินหลานเจ็บจนต้องสูดลมหายใจเข้า หน้าตาถึงกับบิดเบี้ยวไป บังอาจ ท่านทำอะไรพระสนม เคอหมัวมัวตวาดเสียงดัง ไม่รอให้นางได้เข้ามาหยุดยั้ง มู่อิงซีก็ดึงมือกลับ พระสนม ตอนนี้ท่านยังคิดว่าข้าปล่อยข่าวลือเขย่าขวัญผู้คนอยู่หรือไม่ เมื่อครู่ตำแหน่งที่ข้ากดลงไป คนปกติจะไม่รู้สึกเจ็บ แต่ท่านกลับไม่สามารถอดทนได้ นี่คือปัญหายังมีอยู่ และตามระดับความรุนแรง ท่านทำได้เพียงแค่เจ็บมากขึ้น ถ้าหากท่านไม่เชื่อ ในแต่ละวันก็ลองสัมผัสดู หลังจากนี้อีกไม่นาน คงจะไม่ต้องใช้แรงเลยด้วยซ้ำ แค่สัมผัสผ่านเบาบาง ก็เพียงพอที่จะทำให้ท่านเจ็บได้ เย่ซินหลานยกมือกุม ตรงบริเวณที่ถูกกด นางเจ็บปวดจนฝืนหยัดตัวตรงไม่ได้ ถึงแม้จะได้ยินคำพูดของมู่อิงซี ก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะโต้แย้ง เฮ้ยเอ๋อ ยังไม่รีบไปตามหมอหลวงมาอีก เคอหมัวมัวปลอบโยนเย่ซินหลาน ลูบหลังนางเบาๆ ขณะกระทุ้งศอกไปที่นางกำนันทางด้านข้าง พร้อมออกคำสั่ง เจ้าค่ะ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เพ่ยเอ๋อบอก แล้วลนลานออกไปอย่างรีบร้อน มู่อิงซีกระตุกมุมปาก ลุกขึ้นยืนเต็มตัว แล้วถอยไปยืนรอทางด้านข้าง วิชาการแพทย์ของเธอดีไม่น้อยไปกว่าหมอหลวงฮ่องเต้เองก็รู้ถึงการมาของเธอก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้เคอหมัวมัวยังบอกให้ตามหมอหลวงมา หากเรื่องนี้รู้ถึงหูฮ่องเต้แล้วล่ะก็ เขาจะสามารถอยู่นิ่งเฉยได้หรือ มีฮ่องเต้อยู่ฝ่ายเดียวกับเธอ แล้วมีแต่จะเป็นประโยชน์มากขึ้น การตัดสินใจนี้ของเคอหมัวมัว คือความผิดพลาดโดยสิ้นเชิง ขณะที่รอหมอหลวงหลิวมานั้น ที่มาถึงก่อนก็คือโม่อีเสียง เขาก้าวเข้ามาภายในห้อง รีบร้อนเดินไปยังตั่งที่เย่ซินหลานนั่งอยู่ โอบกอดนางไว้อย่างเจ็บปวดใจ ปลอบโยนเสียงเบา กระทั่งความรู้สึกเจ็บปวดของนางค่อยทุเลาลง จึงค่อยไต่ถามสถานการณ์ เกิดเรื่องอะไรขึ้น โม่อีเสียงกาตามองไปยังนางกำนันที่คุกเข่าอยู่ ใช้สายตาซักถามจ้องมองไปยังเคอหมัวมัว ทูลฝ่าบาท เมื่อครู่พระชายาอี้ตรวจจับชีพจรให้พระสนม แต่ไม่ทราบว่าใช้วิชาใดทำให้พระสนมรู้สึกเจ็บที่ทรวงอก จนแทบทนไม่ได้ หม่อมฉันเป็นกังวล จึงเชิญท่านหมอหลวงมาเองโดยพลการ สายตาเคอหมัวมัวตกไปที่มู่อิงซี ขณะรายงานฮ่องเต้ไปตามความจริง เกี่ยวกับการตรวจของนาง คำพูดนี้เต็มไปด้วยความกำกวม แต่กลับนำความผิดทั้งหมดโยนให้มู่อิงซี เย่ซินหลานอิงแอบในอ้อมกอดของโม่อวี่เสียง ฟังเคอหมัวมัวพูดจบ ก็กระตุกมุมเสื้อของโม่อวี่เสียง แล้วเอ่ยอย่างอ่อนแรง ฝ่าบาท นางหวังดี อย่าถือโทษนางเลย ให้หมอหลวงหลิวตรวจให้หม่อมฉันเถิดนะเพคะ โม่อวี่เสียงหยุดสายตาอยู่ที่โม่อิงซี รอคอยการอธิบายจากนาง โม่อิงซียิ้มบาง คนหนึ่งแสดงเป็นคนร้าย อีกคนแสดงเป็นคนดี แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ภาพตรงหน้าของเย่ซินหลานทำให้เธอเข้าใจคำว่าดอกบัวขาว และผู้หญิงชาเขียวได้อย่างลึกซึ้ง เธอยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับแม้สักนิด ขณะเอ่ยอย่างนุ่มนวล ฝ่าบาทอย่าเพิ่งรีบร้อน ในเมื่อพระสนมมีคำขอเช่นนั้น ก็ให้หมอหลวงหลิวตรวจจับชีพจรให้นางเถิด จากนั้นข้าค่อยอธิบาย โม่อีเสียงมองนางอยู่ครู่หนึ่ง เคอหมัวมัวกล่าวหานาง แต่นางกลับไม่มีความลุกลี้ลุกลนและหวาดหวั่น ยังคงสงบนิ่ง เฉกเช่นที่เจอกันเมื่อครั้งก่อน ฝ่าบาท ได้ยินเสียงเรียกอ่อนเบาของเย่ซินหลาน เขาจึงดึงสติกลับมามองหมอหลวงหลิว ที่ทำท่าเหมือนอยากจะก้าวมาข้างหน้า แต่ก็ไม่กล้า ในที่สุดเขาจึงปล่อยเย่ซินหลานแล้วลุกขึ้นยืน หมอหลวงหลิวเดินมาข้างหน้า กระทั่งเดินมาถึงที่ตัง แล้วจึงพบว่ารอบตังไม่มีเก้าอี้สักตัว ชั่วขณะนั้นก็รู้สึกงงงัน วางกล่องยาลงอย่างเบามือ โน้มตัวลงตรวจจับชีพจรให้เย่ซินหลาน โม่อีเสียงเองก็รู้สึกได้เช่นกัน เขากวาดตามองไปรอบห้อง คาดไม่ถึงว่าจะไม่สามารถหาที่ที่จะนั่งได้ เกิดอะไรขึ้น วังหลังเมินเฉยกับตำหนักหลานชูตั้งแต่เมื่อใด กล้าเก็บเก้าอี้ที่มีทั้งหมดเชียวหรือ ในใจเคอหมัวมัวเต้นตึกตัก ลอบพึมพำในใจว่าแย่แล้ว เพื่อให้พระชายาอี้อับอายขายหน้า พวกนางจึงจงใจให้คนในวังนำเก้าอี้ทั้งหมดไปเก็บไว้ที่ห้องด้านข้าง เมื่อสักครู่เห็นพระสนมเจ็บจนทนไม่ได้ นางจึงลืมเรื่องนี้ไป รีบร้อนให้คนไปตามหมอหลวงมา คิดไม่ถึงว่าฮ่องเต้จะมาด้วย ตอนนี้นางจะโกหกกลบเกลื่อนอย่างไรดี เย่ซินหลานกัดริมฝีปากนั่น ครู่ใหญ่จึงตอบออกไป ฝ่าบาท เมื่อเช้าหม่อมฉันเดินชนขาเก้าอี้หลายครั้ง รู้สึกเจ็บมาก จึงสั่งให้คนนำเก้าอี้ออกไป ไว้ที่ห้องด้านข้าง แล้วลืมให้คนนำกลับมาเพคะ เพยเอ๋อ เจ้ารีบไปตามคนนำเก้าอี้ย้ายกลับคืนมา เพคะ ในเวลาอันรวดเร็ว เก้าอี้ก็ถูกนำกลับมา เคอหมัวมัวนำเก้าอี้ไปวางไว้ข้างมู่อิงซีด้วยตนเอง พูดกับนางด้วยสีหน้าเย็นชา พระชายาอี้ เชิญนั่ง มู่อิงซีมุมปากบิดโค้ง เธออยากรู้ว่าคนในตำหนักหลานชูต้องเดินชนกำแพงกี่ครั้ง ถึงจะเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสงบ ทุกครั้งที่ต้องการทำให้เธออับอาย ก็จะก่อเรื่องขึ้น แต่ในเวลาอันรวดเร็ว ก็ถูกตบหน้ากลับไปเช่นนี้ ไม่รู้สึกเจ็บหน้าบ้างหรืออย่างไร รอครู่หนึ่ง หมอหลวงหลิวก็ตรวจจับชีพจรเสร็จ ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงตอนนี้ คิ้วของเขายังคงขมวดอยู่ หมอหลวงหลิว ร่างกายของซูเฟยเป็นอย่างไรบ้าง ทูลฝ่าบาท หมอหลวงหลิวยังคงลังเล เขาได้ยินข่าวลือที่พระชายาอี้วินิจฉัยว่าสนมซูเฟยถูกพิษ หากเขาได้ยินเรื่องนี้ก่อนที่นางจะช่วยชีวิตท่านอ๋องเจ็ด เขาจะต้องหัวเราะเยาะ แล้วบอกว่านางพูดจาส่งเดช ไม่เข้าใจในวิชาแพทย์ แต่พระชายาอี้ใช้เวลาเพียงหนึ่งวัน ในการถอนพิษร้ายแรงของแมลงจากเหมียวเจียง นี่เป็นสิ่งที่เหล่าหมอหลวงทั้งหมดทั้งสำนักรวมทั้งตัวเขาเองก็ยังคงทำไม่ได้ วิชาแพทย์ของนางต้องเป็นเลิศแน่ แต่เขายืนยันหลายครั้งแล้ว ก็ไม่ได้พบว่าพระสนมซูเฟยจะถูกวางยาแต่อย่างใด หรือที่แท้วิชาแพทย์ของเขานับวันยิ่งแย่ลง เขาถึงกับสงสัยในวิชาแพทย์ของตนเอง มองเห็นเขาอิดออดไม่ยอมตอบ มู่อิงซีก็ลุกขึ้นยืน เดินไปด้านหน้าต่าง มองไปที่เขาแล้วเอ่ยถามแบบชี้นำ ท่านหมอหลวงหลิว ท่านไม่ได้ตรวจจับชีพจรให้พระสนมเป็นครั้งแรกใช่หรือไม่ ได้ยินมาว่าชีพจรที่ท่านจับได้ทั้งหมด นั่นคือพระสนมเป็นโรคเครียดจนกลายเป็นโรคประจำตัว ตอนนี้ท่านยังคิดเช่นนั้นอยู่หรือไม่ ถูกนางถามเช่นนี้ หมอหลวงหลิวแอบเหลือบมองไปที่โม่อวี่เสียง หน้าผากมีเหงื่อผุดซึมจำนวนมาก หรือเขาจะวินิจฉัยผิดจริงๆ ยิ่งคิดเหงื่อกลานก็ยิ่งไหลลงมา ฮ่องเต้อยู่ตรงหน้า เขาควรทำเช่นไร พยักหน้าก็ไม่ใช่ ส่ายหน้ายิ่งไม่ได้ ถ้าหากการตรวจชีพจรของพระชายาอี้ถูกต้อง นี่ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความไร้สามารถของเขา จากนี้ไปในสำนักหมอหลวง เขาจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร หมอหลวงหลิว เจ้าเป็นใบ้ไปแล้วหรือ พระชายาอี้กำลังถามเจ้าอยู่ โม่อีเสียงหน้าตึง จ้องมองไปที่หมอหลวงหลิว ซึ่งทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้อย่างไม่สบอารมณ์ พะยะ พะยะค่ะ หมอหลวงหลิวถูกฮ่องเต้จ้องมอง ก็ตกใจจนพูดเสียงสั่น ฝ่าบาท ข้าเจ็บที่หัวใจเพียงครั้งคราว จะเป็นการถูกวางยาได้อย่างไร จะต้องเป็น พระชายาอี้วินิจฉัยผิดแล้ว เย่ซินหลานทำหน้าตาน่าสงสาร มองไปยังโม่อีเสียง พระชายาอี้ สามคำนี้สะดุดลง ถึงจะเอ่ยออกมาจากปากได้ อ้ายเฟย โม่อีเสียงขมวดคิ้ว ไม่รู้ว่าควรจะตอบออกไปอย่างไร มู่อิงซีไม่สนใจคำพูดนาง มองไปที่หมอหลวงหลิวแล้วกล่าวต่อ หมอหลวงหลิว พระสนมถูกวางยาพิษอย่างเห็นได้ชัด ถ้าหากไม่ระวัง เส้นชีพจรแทบไม่ต่างจากคนปกติ ดังนั้นต้องใช้ความละเอียดและอดทน ท่านตรวจจับชีพจรให้พระสนมอีกครั้งเถอะ อาการเจ็บที่หัวใจของพระสนมหยุดเป็นระยะ ตามหลักของการจับชีพจรก็เป็นเช่นเดียวกัน คือหยุดเป็นระยะ ท่านลองไล่จับดูดีๆอีกครั้งเถิด หมอหลวงหลิวเช็ดเหงื่อ แล้วลงมือทำตามคำพูดนาง ตรวจจับชีพจรให้พระสนมซูเฟยอีกครั้ง คราวนี้เขารวบรวมสมาธิทั้งหมด คิ้วที่ขมวดอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบก็ยังไม่ผ่อนคลาย แต่ก็ยังคงไล่จับไม่เจอความผิดปกติของชีพจร เย่ซินหลานหมดความอดทน นางมองไปทางโม่อีเสียง เอ่ยปากออดอ้อน ฝ่าบา ซูเฟยอย่าเพิ่งพูด โม่อิงซีออกปากห้ามไปทางเย่ซินหลาน นี่คือร่างกายของท่าน ที่ตรวจอยู่ก็เป็นโรคของท่าน อดทนสักหน่อย และผ่านไปอีกนาน ในขณะที่ความอดทนของโม่อีเสียงและเย่ซินหลานกำลังจะหมดลงนั้น จู่ๆลักษณะท่าทางของหมอหลวงหลิวก็เปลี่ยนไป เขาจับได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของชีพจรที่อ่อนแรง แต่ในขณะที่เขากำลังตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง มันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย มีอยู่จริง โม่อิงซีโล่งใจ ความอดทนของเธอใกล้จะหมดลงแล้ว วิชาแพทย์ของหมอหลวงหลิวแย่กว่าที่เธอคิดเอาไว้ พระชายาอี้ ขอถามว่านี่คือพิษหายากอะไร ไม่แน่ชัด แต่ว่าสามารถระบุในจุดนี้ได้ อาการเจ็บป่วยของซูเฟยหนักหนาสาหัสมากกว่าตอนที่หม่อมฉันวินิจฉัยไว้เมื่อหลายวันก่อน อะไรนะ โม่อีเสียงตกใจจนคิ้วเลิกขึ้นสูง ครั้งก่อนที่เจ้าบอกว่าภายในระยะชั่วคราวนี้จะไม่มีปัญหามิใช่หรือ ตามหลักแล้วพูดเช่นนี้ก็ไม่ผิด แต่ว่ามู่อิงซีคิดใคร่ครวญอย่างจริงจังเกี่ยวกับปัญหานี้ หางตาตกไปอยู่บนตัวของเคอหมัวมัว หากจะต้องตรวจหาความจริง คงต้องถามนาง คล้ายกับว่านางเพิ่มปริมาณยามากขึ้น พิษชนิดนี้ค่อนข้างหายาก อาจเพราะหม่อมฉันวินิจฉัยผิดก็ไม่แน่ เรื่องนี้เร่งด่วนสำคัญต้องจัดการในทันที ฝ่าบาท หม่อมฉันอยากจะเจาะเลือดจากตัวของซูเฟยนำไปศึกษาเพื่อดูว่าจะสามารถหายาถอนพิษจากมันได้หรือไม่ เจาะงั้นหรือ เย่ซินหลานเมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็สูดลมหายใจเย็นๆเข้าไปทำให้นางรู้สึกไม่ดี ฝ่าบาท หม่อมฉัน อ้ายเฟย พระชายาอี้สามารถใช้เวลาภายในหนึ่งวัน หายาถอนพิษแมลงร้ายของเหมียวเจียงให้น้องเจ็ดได้ เจ้าต้องเชื่อมั่นในความสามารถทางด้านวิชาแพทย์ของนาง ให้ความร่วมมือในการรักษาของนาง นางสามารถรักษาเจ้าให้หายดีได้ โม่อีเสียงนั่งอยู่ข้างนาง ตบไหล่นางเบาๆ พูดเสียงทุ้มเป็นการปลอบโยน ถึงแม้เย่ซินหลานจะไม่ยินยอมอย่างไร สุดท้ายกลับหนีไม่พ้นชะตากรรมการเจาะเลือด พระสนม หม่อมฉันจะทำการฝังเข็มให้ก่อน เอนกายพิงบนเตียงจะสะดวกกว่า ฝ่าบาท ขอทรงรออยู่ตรงนี้สักครู่ มู่อิงซีถือกล่องยาเดินเข้าไปในห้อง รอเย่ซินหลานเอนกายลง ก็นำเข็มเงินมัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในห่อผ้าออกมาจากกล่องยา กางออกข้างเตียงเสียงดังฟึบ จากนั้นหยิบเข็มเล่มที่ใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดออกมา แกว่งไปมาต่อหน้าเย่ซินหลานอยู่ครู่หนึ่ง พระสนม ฝังเข็มสามารถช่วยเปิดจุดของท่าน ทำให้นำเลือดออกมาได้ง่าย เธอพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ แต่ที่แท้กลับเป็นเรื่องราวที่ปั้นแต่งขึ้น มองเห็นใบหน้างดงามของเย่ซินหลานถอดสี เธอยิ้มเย็นในใจ ฉันจะทำให้เธอร้องไห้ให้ได้ เห็นท่าทางของอีกฝ่ายที่กำลังจะนำเข็มเงินฝังเข้าไปที่จุดฝังเข็ม เย่ซินหลานพลันนึกถึงตอนที่เข็มเงินจิ้มเข้าไปในเนื้อ รู้สึกเจ็บขึ้นมาทันที ถามเสียงสั่นด้วยความสงสัย ทำ ทำไมถึงใช้เข็มเงินที่เล็กกว่านี้ไม่ได้ การเปิดจุดหากใช้เข็มเล็กเกินไปก็จะไม่เกิดผล มู่อิงซีพูด พลางนำเข็มเงินเข้าไปใกล้นางอีกนิด เย่ซินหลานเกรงหนังศีรษะ กลั้นลมหายใจ ในใจเป็นกังวลรอเข็มของมู่อิงซีเจาะลงมา แต่ว่ารอเป็นเวลานาน กลับเห็นนางจู่ๆก็ชักมือกลับ ใช่แล้ว ซูเฟยอาจจะเจ็บสักเล็กน้อย ขอให้ท่านอดทนไว้ มู่อิงซียกเข็มขึ้น ตามองเตรียมจะเจาะ กว่าตามองไปที่เย่ซินหลานแวบหนึ่ง ซูเฟยไม่ต้องตื่นเต้นไป แม้ว่าจะเจ็บแต่ไม่มีอะไรน่ากลัว ในหลายครั้งเย่ซินหลานเกือบจะพังทลาย นางจะต้องจงใจเป็นแน่ โมอิงซีกำลังแก้เผ็ดที่ก่อนหน้านี้นางถูกกลั่นแกล้ง มู่อิงซวง สิ่งที่เจ้าทำกับข้าจะไม่มีทางจบแบบสวยงามแน่ สีหน้าของมู่อิงซีไม่มีความรู้สึกผิดหรือหวาดกลัวแม้แต่น้อย พระสนม ข้าไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดเรื่องอะไร ข้ารู้เพียงจะพยายามรักษาอาการป่วยของท่านให้หาย ดูท่าแล้วท่านคงไม่ต้องการคำปลอบโยนจากข้า เช่นนั้นข้าจะลงมือเลย อีกสักครู่ หากเจ็บก็ขอให้อดทนไว้ พูดจบเข็มในมือก็จิ้มลงไปที่จุดฝังเข็ม เย่ซินหลานเจ็บจนทนไม่ไหว ต้องเปล่งเสียงร้องออกมา มู่อิงซวง พระสนม ตอนนี้ท่านน่าจะรู้แล้วว่าข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่าน เจ็บจริงดังที่ข้าบอกใช่หรือไม่ มู่อิงซีพูด พลางดึงเข็มเงินเล่มที่สองออกมา โดยไม่ให้โอกาสนางได้พัก ก็จิ้มเข้าไปอีกอย่างรวดเร็ว รุนแรงและแม่นยำ จากนั้นก็หมุนวน จงใจเพิ่มแรงมือ เย่ซินหลานเจ็บจนสีหน้าบิดเบี้ยว นางเกือบจะเปล่งเสียงเรียกหามารดาเลยด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้น โม่อีเสียงได้ยินเสียงร้องนั้น ก็รีบถามขณะเดินออกมาจากฉากกั้นบังลม ด้วยท่าทางร้อนใจ ฝ่าบาท หม่อมฉันเจ็บมาก ไม่อยากฝังเข็มแล้ว ฝ่าบาท รีบให้นางหยุด ในเวลานั้น โม่อิงซียังหยิบเข็มเงิน ที่เงาวับมองไปทางโม่อีเสียง แล้วร้องบอกเขา ฝ่าบาท กระทั่งความเจ็บจากการฝังเข็ม พระสนมซูเฟยยังทนรับไม่ไหว เช่นนั้นการรักษาหลังจากนี้ก็จะยิ่งยากลำบาก ไอ้เฟย ทนเจ็บหน่อยเถอะนะ รอจนถอนพิษให้เจ้าได้แล้ว ต่อจากนี้ก็จะไม่ต้องเจ็บที่หัวใจบ่อยๆแล้ว แม้โม่อีเสียงจะเจ็บปวด แต่ก็หวังว่าโม่อิงซีจะสามารถรักษานางได้ เขาจึงข่มใจเอาไว้ ได้ยินเย่ซินหลานกำลังร้องอย่างเจ็บปวด ก็กัดฟันตัดสินใจบังคับตัวเองให้เดินกลับออกไป รอโม่อีเสียงเดินพ้นจากฉากกั้น โม่อิงซีก็ดำเนินการฝังเข็มให้เย่ซินหลานต่อ จุดฝังเข็มไหนที่จิ้มแล้วเจ็บ ก็จงใจเลือกจิ้มตรงนั้น ทำให้เย่ซินหลานต้องกรีดร้องออกมาเป็นระยะ ในที่สุดเธอก็เก็บเข็ม และนำมีดเงาวับออกมาลนไฟอย่างเอ้อระเหย เย่ซินหลานมองเห็นแล้วถึงกับสำลักน้ำลาย เจ้า เจ้าจะทำอะไร ล้างพิษเจาะเลือด ข้าเป็นกังวลว่าหากเผลอกรีดแผลใหญ่เกินไปจะทำให้ติดเชื้อได้ง่าย หนักหน่อยก็อาจถึงตาย หากเป็นเช่นนั้นข้าจะมีความผิด เธอตอบอย่างเฉยชา มือยังคงไม่หยุดการกระทำ เจ้า โมอิงซีไม่ได้สนใจอาการกัดฟันแน่นของนาง ยังคงทำเรื่องของตัวเองต่อ ลนไฟมีดเสร็จก็จับแขนนางขึ้นมา ขณะที่นางกำลังกรีดร้อง ก็กรีดลงไปตรงกลางมือ เลือดสีแดงสดไหลออกมา เธอหยิบขวดลายครามที่เตรียมเอาไว้ออกมาจากกล่องยาอย่างเชื่องช้านำเลือดของเย่ซินหลานหยดลงใส่ขวดลายครามจนเต็ม ท่ามกลางสายตาแค้นเคืองที่เอ่อคลอด้วยหยาดน้ำตาของนาง จากนั้นจึงนำยารักษาบาดแผลราดลงไปบนปากแผลของเย่ซินหลาน เสียงกรีดร้องที่น่าเวทนาเกือบจะทำให้หูของมู่อิงซีสั่นสะเทือนจนแตกร้าว เปรียบเทียบกับการฝังเข็มเมื่อครู่ ครั้งนี้แย่กว่ามาก หางตาเหลือบเห็นโม่อีเสียงที่เดินมาถึงฉากกั้น ครู่เดียวมู่อิงซีก็ปิดแผลให้แล้วพูดเสียงดัง พระสนม นี่เป็นแค่ยาสมานแผล หากท่านไม่ให้ความร่วมมือ เช่นนี้ย่อมไม่มีผลดีต่อแผลท่านสักนิด ข้าไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดจึงทำให้ท่านไม่พอใจข้าถึงเพียงนี้ แต่ขอให้อดทนเอาไว้ รักษาให้เสร็จ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่เย่ซินหลานหรอกหรือ ที่พยายามจะเล่นลูกไม้ก่อน เช่นนั้นเธอก็จะร่วมเล่นด้วยจนจบ ดูสิว่าสุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นผู้พ่ายแพ้ ยาสมานแผล เจ้าพูดราวกับว่าข้าไม่เคยใช้มาก่อน โดยพื้นฐานแล้ว ยานี้จะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด เจ้าใส่อะไรเพิ่มเข้าไปในยา หางตาของเย่ซินหลานมีคราบน้ำตา พอเอ่ยปากได้ก็โพล่งถามทันที ทันใดนั้นก็มองเห็นโม่อีเสียงที่ยืนหลบอยู่ก้าวออกมา เห็นได้ชัดว่าได้ยินคำพูดเมื่อครู่ของมู่อิงซวง ฝ่าบาท หม่อมฉันเปล่านะเพคะ เป็นเพราะยาของนางจริงๆ มู่อิงซวงตัวดี คาดไม่ถึงว่าจะกล้ายุแยงเช่นนี้ ฮ่องเต้ต้องเข้าใจนางผิดแน่ ต้องคิดว่าเพราะความสัมพันธ์ของนางกับจิงอี้ ทำให้นางจงใจตั้งตัวเป็นศัตรูกับมู่อิงซวง ในเมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้ ย่อมไม่สามารถทำให้ฮ่องเต้คิดเป็นอื่นได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้ไม่ใช่นางตั้งใจที่จะเป็นศัตรูกับมู่อิงซวง นางเพียงกำลังสงสัยว่ามู่อิงซวงใส่อะไรเพิ่มเข้าไปในยารักษาบาดแผล เฮ้อ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็คงทำได้เพียงให้ผู้อื่นมายืนยันความบริสุทธิ์ของหม่อมฉัน ฝ่าบาท หม่อมฉันขอยืมคนสักหนึ่งคนได้หรือไม่ โมอีเสียงเข้าใจความหมายของนาง เขาเรียกซื่อเซินไฮที่กำลังเฝ้าอยู่หน้าลานกว้างเข้ามา ด้วยสีหน้าเย็นชา ซื่อกงกง ขออภัย มู่อิงซีลงมือทันที ขณะที่ซื่อกงกงยังไม่ทันรู้เรื่องราว ก็ถูกกรีดกรีดลงไปเบาๆที่กลางฝ่ามือ ซื่อกงกงหน้าตาเจ็บปวดขึ้นมาทันที ที่แท้ฮ่องเต้ก็เรียกเขามา เพื่อให้พระชายาอี้ทารุณ จากนั้นมู่อิงซีนำยาสมานแผล เทลงบนบาดแผลของซื่อกงกง หยิบเอาผ้ามาพันแผลให้กับเขา ซื่อกงกงตาพร่า นี่มันเรื่องอะไรกัน ซื่อเซินไฮ บอกข้ามาสิว่าเจ็บหรือไม่ ทูลฝ่าบาท ไม่เจ็บแผล ไม่เจ็บเลยสักนิดพะยะค่ะ ซื่อกงกงยืดตัวตรง พยักหน้าอย่างรุนแรง ไม่เข้าใจว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องอะไร เราไม่ได้ถามถึงบาดแผลของเจ้า เราถามถึงยาที่ราดลงไปบนแผลของเจ้า เจ็บหรือไม่ ไม่เจ็บพะยะค่ะ ยานั้นเย็นสบาย รอยมีดบาดเมื่อครู่ก็มีความเจ็บเพียงแค่เล็กน้อย เมื่อยาราดลงไปก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว ยาของพระชายาอี้ช่างดีเหลือเกิน หน้าตาไม่เข้าใจเรื่องราวของซื่อกงกง เต็มไปด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ เขารู้ดีว่าฮ่องเต้พอใจวิชาแพทย์ของมู่อิงซีเป็นอย่างมาก จึงเอ่ยยกยอนางโดยไม่ทันได้สังเกตเห็น ถึงสีหน้าที่เข้มจนเกือบจะเขียวปัดของเย่ซินหลาน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ